ดำทุ่งนาเลยจ้ะ
เออเนี่ยสวยนะเนี่ยเนี่ยข้าวแบบเต็มเต็ม
โอ้โหเนี่ย อันนี้กล้องแบบกล้องจริง ๆ เลย แบบไม่มีแอปเอิบเลย หน้าเราก็ยังดูเหมือนหน้าเราเลย
อะไร
เนี่ยกล้องจริง ๆ เนี่ยกล้องแบบไม่มีแอป
เออ <laughs> มองโบรหรอวะมันต้องกัดเสาะทำไม
นี่กล้องแบบมีแอป
มันต้องกัดเสาะทำไมเธอ
ขาวจุ๊บมืดแค่ไหนก็ขาว
เฮ้ย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอฮะไอ้ตรงนั้นไงไอ้ตรงป้ายปลาไงยังไม่ถ่าย
ตรงไหน อ๋อมันขาวไม่รู้
ปะมันต้องถ่ายเราข่าวจริงเหรอนี่อะไรวะเนี่ย เนี่ย สวัสดีครับพี่ๆนานาครับ บรรยากาศดีไหมครับ ดูครับ พี่ๆนานาสวนหย่อมฮะสวนหย่อม
อะไรคือสัญญา
สวนที่เขาทำแบบหย่อมๆอะนี่แหละเขาเรียกว่าสวนหย่อมครับ
มีราคา
มีมีมีน้ำตกแล้วก็ลำลำธารด้วยฮะเนี่ยเขาท่า
เพราะเราจะถ่ายตรงน้ำตกเรายังไม่ได้ถ่ายตรงน้ำตกเลย
สวัสดีครับ
มีก็ว่าหาคนไทยเลย
อือหือ อือหือดูเนาะ
ไม่มองไม่เห็น
โอ้โหเขาท่าแฮะสวยเหนียงพี่นะน้ำตกสวยมากเลยครับ。